ไปไหนเดี๋ยวเพิ่งลงไปไหนครับผม ก่อนอื่นเลยครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะครับผม สงสัยทำงานหนักครับเก็บกดกันนิดนึง นะฮะ โอ้โหผมพูดอะไรไม่ถูกเลยบอกตรงถามคำเดียวเลยเราโดนตัวไหนกันมาบ้าง เราเต้นกันแรงขนาดนี้ นะครับผมถามคำเดียวเพลงต่อไปก็เป็นเพลงสนุกเหมือนกันอยู่เต้นต่อไหมไหวหรือเปล่าเท่านั้นแหละ ผมขอ inner เมื่อกี้ตอบแบบเมื่อกี้เลยอยู่เต้นกันต่อโอเคไหม เบอร์ใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์มากเลย ได้โอเค นี่คือประชุมอะไรกันครับเนี่ย นัดแนะท่าเต้นกันเหรอฮะ ฮะ เพลงขอใจไม่ได้ขอใจผมใช่ไหม อ่ะถ้าอยากจะขอใจขอใจไว้เพลงสุดท้ายเลย แต่เพลงต่อไปให้มันเกี่ยวกับเทศกาลอาหารหน่อยหนึ่งเป็นเพลงที่ว่าด้วยเรื่องของอาหารเผ็ด ชื่อเพลงว่าพริกขี้หนูครับผม ไป ขอท่าเต้นที่รั่วที่สุดอะที่คุณคิดว่ารั่วสุดอะแค่ไหนบ้าง ไหนคนไหนก่อน โอ้ไม่ต้องอายนะพี่มาขนาดนี้ เผ็ดจริงๆเลยนะอัดตัวแค่นี้ผมอยู่ข้างหลังอะมันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียวป่ะ เผ็ดกับพริกขี้หนูฟันเชียร์ ตัวนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดอย่างไรยังไงเอาเราก็ กินจนลิ้นจะปากจะพองเอาเราก็กินเผ็ด ไม่มีแก้อะไรลองไม่กินอะ อะไรจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ ป้าแม่พี่ขี้หนู แม่พี่ขี้หนู ขอตามพี่ไปอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พี่ขี้หนู ยิ่งดื้อยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิมอ่ะเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองอะของเด็ดสักทีอร่อยยังแยะต้องกินให้เข็ด โอ้โห พี่หายใจทางไหนเนี่ย สุดยอดมากมีใครจะสู้ไหมฮะมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ เออคุณละเออคุณละเออ คุณละคุณด้วย เออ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  เออเอวเอวเออ สุดยอดจริง มีใครให้มากกว่านี้ไหม เผ็ดจริงๆเลยนะอัดตัวแค่นี้ ไม่ใช่ร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนี้เอาว่าดิ อยากให้พี่ขี้หนูได้เหรอ ตัวนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเอาเราก็ จะมีจะฟังจะเพราะเอาเราก็ ใส่ไม่แก้อะไรเราไม่ อะไรจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ แม่พี่ขี้หนูข้างล่างแม่พี่ขี้หนู ขอตามไปอยากรู้ว่ามันยังไง แม่พี่ขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิมว่าเปิดตั้ง อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองกับของเด็ดสักทีอะไรอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักทีอะไรอย่างเงี้ยต้องกินให้เข็ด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 โอ้โห เฮ้เฮ้เฮ้เป็นกลุ่มพวก โอ้โหโอ้โห ยั่วยวน เออ สุดยอด ผมว่าแดนเซอร์พี่ยิ่งยงต้องดูโชว์นี้ ควรอยู่ดูโชว์นี้ คือการโชว์เต้นอะไรไม่สำคัญจบสวย คือจบสวยทุกคนโอเค request เพลงอะไรไว้นะฮะ